EP 3 มาติดติดกันเลยจ้า ทริปเที่ยวเยอรมนีนะคะ ก็ไม่เชิงเที่ยวนะคะ เรามาเพื่อที่จะช้อปปิ้งนะคะเนาะเรามาต่อกันจ้ะทุกคนเนาะพบกับช่องของแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทริปนี้มาต่อกันที่ร้านอาหารหลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันมา พอสมควรแล้วนะคะ เราก็หิวข้าวแล้วล่ะ มากินอาหารกันก่อนร้านข้างหน้าของศูนย์การค้านี่แหละใกล้ๆนะคะ บางทีบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมนะไม่มีคนมาเลยเหรอเนี่ยร้านอาหารร้านนี้นะคนเขานั่งอยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็จะมีอยู่บางโต๊ะด้านหลังแม่จ๋าเนาะแต่แม่จ๋าก็อาศัยถ่ายตอนที่เขาเสร็จแล้วเนาะเข้าไปแล้วแม่จ๋าก็เลยถ่ายเนาะเสร็จแล้วทีนี้ท้องอิ่มแล้วเราก็มาเดินช้อปปิ้งกันต่อย่อยอาหารย่อยอาหารจ้ะตอนนี้เราก็เข้ามาในศูนย์การค้านะคะเนาะออกจากร้านเฟอร์นิเจอร์เราก็มาเข้าศูนย์การค้าทีนี้ละถึงเวลาของผู้หญิงแล้วจ้าพลาดไม่ได้กับเสื้อผ้าเนาะนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงนี่นะจ๊ะมีเท่าไหร่ก็บ่นว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ คุณสานางก็เจออะไรเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ ก็จะยุเมียซื้อตลอดเลยนะสานี่นะคะ ชอบแนวนี้จริงๆนะไม่ดูพุงภรรยาเลยนะคะ หยิบแต่ละตัวนี่ไม่ดูพุงคุณภรรยาเลย เสื้อผ้ากันต่อแล้วก็มาที่รองเท้าจ้ะอู้มีแต่สวยๆนะคะของ ล่อตาล่อใจเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้เราก็มาเลือกเดินดูนะคะเผื่อมีอะไรถูกใจแล้วก็ซื้อไม่ถูกใจก็แล้วไปนะคะยังไงก็ต้องหันมาถามกระเป๋าสตางค์ด้วยว่านะถูกใจกับเราไหมนะนะคะช็อปเพลินนะคะช็อปเพลินเดี๋ยวตัวจะเบานะคะ เดี๋ยวตัวจะเบาเดี๋ยวกว่าจะถึงสิ้นเดือนก็จะต้องกินมาม่ารองเท้าสวยจังเลยคู่นี้ <laughs> สวยไหมคู่นี้วิบวับวิบวับ ดูกันเพลินๆไปจ้าแล้วเดินไปเดินมาแม่จ๋าก็มาเจอสิ่งหนึ่งทุกคนดูรถคันนี้ที่เขาเอามาโชว์ไว้ทุกคนเป็นศิลปะมากๆเลย ดูรถคันนี้ทำเป็นเหมือนเหล็กนะทุกคนเนาะเขาเอาเหล็กมาทำนะคะเขาก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเอามาโชว์ไว้ ทุกคนดูแปลกตาแล้วก็ดูสวยดีนะสวยมากๆเลยนะเขาทำได้สวยมากๆเลยนะฝีมือก็ดูแล้วเขาแบบว่า ประดิษฐ์ประดอยดีมากๆเลยทุกคนสวยจังนะคะเขาก็เอามาตั้งโชว์ไว้อยู่ในห้างนี่เองเนาะ ดูเนี่ยเป็นแบบทำลายฉลุฉลุยังไงไม่รู้เรียกไม่ถูกนะคะ แต่ก็นี่เลยประมาณนี้เลยแม่จ๋าซูมให้ดูแบบใกล้ๆนะจ๊ะ ดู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  งามดีงามดีนะคะ สาก็สนใจนะคะ ตัวนี้อ่ะเดินกันต่อจ้ะเดินกันต่อนะคะ เดินดูกันไปเรื่อยๆ บางคนก็จะสงสัยว่าแม่จ๋าทำไมไม่มีผู้ไม่มีคนนะคะ ไม่ต้องสงสัยแล้วค่ะ แม่จ๋าก็อาศัยถ่ายตอนตรงไหนช็อตไหนที่คนไม่ค่อยเยอะนะคะ จะถ่ายเอาแต่มุมที่คนไม่ค่อยเยอะละค่ะทุกคนเนาะนะคะ ไปถ่ายติดเขามาก เดี๋ยวเผื่อบางคนเขาชอบ บางคนไม่ชอบ เดี๋ยวจะโดนโวยวายว่ามาถ่ายเขานะคะ ก็ตรงไหนที่พอจะสะดวกถ่ายได้ ก็จะถ่ายมานะคะ อาจจะดูเหมือนไม่มีคนแต่จริงๆคนเยอะอยู่นะนะคะสำหรับคลิปช้อปปิ้งคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจบไว้เท่านี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ต่อไปใน EP ต่อไปไปไหนกันต่อมาตามดูเลยจ้า